ลองจินตนาการถึงเด็กชายยากจนที่ไม่มีใครสนใจแต่เพียงค่ำคืนเดียวชีวิตของเขากลับพลิกผันเมื่อเสียงกรีดร้องปริศนาพาเขาเข้าสู่คฤหาสน์หรูที่เต็มไปด้วยความลับดำมืดท่ามกลางเงามืดแรงลึกลับและสายตาที่จับจ้องจากผู้คนซ่อนเร้นเด็กชายกลับค้นพบพลังบางอย่างที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลี้ลับนี้จะพาไปสู่จุดหักเถี่ยไม่มีใครคาดคิดคุณพร้อมหรือยังที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางที่ความจริงและความลับกำลังปะทะกัน เด็กชายก้าวเท้าเปล่าลงบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและก้อนกรวดคม เสียงลมพัดแรงกระทบหูจนรู้สึกเจ็บแสบ ท้องของเขาร้องโครกดังไปกับความเงียบของตรอกแคบ ดวงตาเล็กๆจับจ้องไปที่คฤหาสน์หรูหลังใหญ่ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับประตูเหล็กสีทอง กลิ่นหอมของดอกมะลิจากสวนด้านในลอยมากระทบจมูกทำให้เขายิ่งรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างโลกสองใบ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านใน เหมือนเสียงที่ฉีกความสงบออกจากกลางอากาศ หัวใจเด็กชายเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ฝ่าเท้าของเขารู้สึกร้อนเผาเมื่อรีบวิ่งเข้าไปใกล้ เขาเห็นเศรษฐีนีหญิงนั่งทรุดลงข้างบันไดหินอ่อน มือของเธอสั่นเทาร่างกายแข็งค้าง แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่บอกไม่ได้ด้วยคำพูด เสียงจานแตกกระจายอยู่รอบพื้น กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆลอยออกมาจากรอยแผลเล็กที่แขนของเธอ เด็กชายก้าวเข้าไปทีละก้าว ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างแต่แรงบางอย่างผลักให้เขาไม่หยุด เงามืดเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังของเศรษฐีนี เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ควรปรากฏอยู่ตรงนั้น เสียงหายใจหนักๆดังแผ่วผ่านความเงียบ เด็กชายหยุดหายใจชั่วขณะ เหงื่อไหลลงมาตามขมับ เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักจนทำให้ลมหายใจติดขัด หัวใจของเขาสั่นสะท้านเมื่อแสงไฟกระพริบวูบวาบ ภาพเงาดำค่อยๆเคลื่อนออกมา และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้าง ร่างของเขาแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวใจดังรัวในอกจนแทบจะกลบเสียงอื่นทั้งหมด เงาดำนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากมุมมืด ร่างสูงใหญ่ใบหน้าถูกปิดบังด้วยผ้าคลุมสีดำ ดวงตาที่แฝงไปด้วยความโกรธและความลึกลับจ้องตรงมาที่เขา เด็กชายหายใจสั้นถี่ มือเล็กกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ ความเจ็บปวดเล็กน้อยนั้นกลับย้ำให้เขารู้ว่าทุกสิ่งตรงหน้าคือความจริง เศรษฐีนียังนั่งนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม ริมฝีปากสั่นเหมือนพยายามพูดบางอย่างแต่ไร้เสียง บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความกดดัน เหมือนอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แสงจากโคมไฟบนกำแพงสั่นไหว เงาของบุคคลปริศนาทอดยาวไปตามพื้นหินอ่อน เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก้าวใกล้เข้ามา ทุกก้าวเหมือนค้อนหนักๆตีลงบนอกเด็กชาย กลิ่นควันไฟบางเบาอย่อมากับลม เหมือนมีบางสิ่งกำลังถูกเผาไหม้ในอีกห้องหนึ่งของคฤหาสน์ เด็กชายเผลอหันมองไปด้านข้าง และเห็นควันสีเทาเล็ดรอดออกมาจากบานประตูไม้ ร่างปริศนาเอื้อมมือออกมา นิ้วเรียวยาวปกคลุมไปด้วยถุงมือหนา การเคลื่อนไหวช้าแต่แฝงด้วยอำนาจที่น่าหวาดหวั่น เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสพื้นหิน ขนแขนลุกชันไปทั้งตัว เขาอยากหนีแต่บางสิ่งภายในบังคับให้ยืนหยัด เสียงหายใจของเขากับเสียงหายใจของเงาดำผสมปนกัน ดังก้องอยู่ในหูเหมือนกลองศึกที่ตีไม่หยุด ความมืดรอบตัวราวกับบีบเข้ามาเรื่อยๆ จนแสงเพียงเล็กน้อยก็แทบไม่เหลือ เศรษฐีนีเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความอ้อนวอนจ้องตรงมาที่เด็กชาย ริมฝีปากเธอขยับอีกครั้ง ครั้งนี้มีเสียงแผ่วเบาหลุดออกมา คำพูดที่ฟังแทบไม่ชัดแต่แฝงไปด้วยความเร่งร้อน ช่วยฉัน หัวใจเด็กชายเต้นกระแทกในอก เสียงคำขอนั้นเหมือนพลังที่กระแทกเข้ามาในจิตใจ เขากัดฟันแน่นดวงตาสั่นระริกด้วยความกลัวปนกล้า เงาดำหยุดก้าว ศีรษะเอียงเล็กน้อยราวกับกำลังจับตามองเด็กชายด้วยความสนใจ ความเงียบปกคลุมชั่วขณะ แต่ความเงียบนั้นอันตรายยิ่งกว่าความโกลาหลแล้วเสียงกุกกักดังขึ้นจากบันไดด้านบน ราวกับมีใครอีกคนกำลังลงมา เด็กชายหันไปมองทันที สายตาของเขาเจอเพียงความมืด และความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่าเดิม เขารู้ว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เสียงกุกกักบนบันไดดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไม้บันไดส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่มีน้ำหนักกดลง เงามืดจากด้านบนค่อยๆแผ่ขยายลงมาสู่โถงใหญ่ บรรยากาศหนักอึ้งเหมือนมีใครกำลังบีบคอให้ขาดอากาศหายใจ เด็กชายยืนตัวสั่น ฝ่าเท้าชื้นเหงื่อจนลื่นไปกับพื้นหิน เขาจับแขนตนเองแน่นเพื่อกักเก็บความกลัวที่กำลังเอ่อล้น หัวใจเต้นกระแทกจนเสียงดังก้องในหู เศรษฐีนีหญิงยกมือขึ้นเล็กน้อย ปลายนิ้วสั่นเทาเหมือนพยายามบอกบางสิ่ง แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ราวกับรู้ว่าผู้ที่กำลังลงบันไดนั้นอันตรายเกินจะบรรยาย ทันใดนั้นเงาดำที่ยืนอยู่เบื้องหน้าหันศีรษะช้าๆ เหมือนรอฟังเสียงฝีเท้าข้างบน บรรยากาศเงียบสนิทราวกับทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว แม้แต่ลมที่เคยพัดแรงก็ขาดหายไป เสียงฝีเท้าหนักหน่วงย่ำลงสู่บันไดขั้นสุดท้าย เผยให้เห็นร่างชายชราในชุดสูทดำสนิท ใบหน้าของเขาขาวซีดดวงตาลึกโบ รอยยิ้มแปลกประหลาดแผ่กระจายออกมา เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เด็กชายตัวแข็งทื่อ ขนบนต้นคอลุกชันเหมือนถูกสายตานั้นกลืนกิน ริมฝีปากแห้งผากจนแทบไม่สามารถกลืนน้ำลาย เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ชายชราเดินผ่านเงาดำที่ยืนเฝ้าอยู่ ร่างสูงใหญ่ก้มศีรษะเล็กน้อยราวกับยอมจำนนต่อผู้มาใหม่ ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นไหม้แรงขึ้น ควันสีดำหนาทึบลอยเข้ามาในโถง บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเผาไหม้ผสมคาวเลือด ทำให้เด็กชายเกือบอาเจียนออกมา เศรษฐีนีหญิงพยายามจะลุกขึ้น แต่ชายชราขยับมือเพียงนิดเดียว แรงกดดันมองไม่เห็นก็ผลักให้เธอล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เสียงกระดูกกระแทกกับหินอ่อนดังสะท้อนทั่วห้อง เด็กชายกัดฟันแน่นความโกรธและความกลัวปะปนกันในอก เขารู้ว่าหากยืนเฉยเขาอาจเสียทุกสิ่ง แต่หากก้าวออกไปเขาอาจเสียชีวิตของตนเอง เลือดสูบฉีดแรงจนใบหน้าร้อนเผา สายตาจ้องมองเศรษฐีนีที่ยังคงอ้อนวอนด้วยแววตา ชายชราก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้าเด็กชาย เงามืดปกคลุมไปทั้งร่าง เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากริมฝีปาก เสียงนั้นหนาวเย็นจนกระดูกสันหลังแข็งชา เต้าเด็กน้อย เสียงนั้นช้าและก้องสะท้อนเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล เจ้าไม่รู้หรอกว่ากำลังยืนอยู่ท่ามกลางโชคชะตาที่ไม่อาจย้อนกลับ เด็กชายหายใจแรงขึ้น เหงื่อไหลลงมาตามแก้มจนขมขื่น เขาอยากก้าวถอยหลังแต่ขาแข็งทื่อไม่เชื่อฟัง เหมือนร่างกายถูกตรึงด้วยแรงบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ดวงตาของเขาสั่นระริก แต่ในความมืดนั้นกลับมีประกายเล็กๆแฝงอยู่ ประกายของความมุ่งมั่นที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นท่ามกลางความหวาดกลัว ขณะเดียวกันเสียงแตกหักดังลั่นจากชั้นบนสุด เหมือนมีบางสิ่งถูกโยนลงมาอย่างแรง เสียงโครมสะเทือนทั้งคฤหาสน์ เด็กชายและทุกคนในห้องหันไปพร้อมกัน และภาพที่ปรากฏตรงบันไดชั้นบนสุด คือเงาร่างใหม่ที่ยืนต้านแสงไฟ รูปร่างนั้นเล็กเพรียวแต่เต็มไปด้วยอำนาจลึกลับ สายตาของเด็กชายจับจ้องไปโดยไม่กระพริบ หัวใจของเขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขากำลังจะพลิกผันอย่างแท้จริง ร่างเงาที่ปรากฏบนบันไดชั้นบนสุดยืนนิ่งไม่ไหวติง แสงไฟสลัวจากโคมพะเดาส่องลงมาข้างหลัง ทำให้เงาของเขาขยายยาวลงมาปกคลุมทั้งโถง บรรยากาศราวกับเวลาหยุดเดิน เด็กชายกลืนน้ำลายยากเย็น ดวงตาจ้องแน่วโดยไม่รู้ว่าควรรู้สึกหวังหรือหวาดกลัว เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหู ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายชราในชุดสูทดำเงยหน้าขึ้น ดวงตาลึกโบสั่นวูบเล็กน้อยราวกับประหลาดใจ ริมฝีปากโค้งยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยวไม่ต่างจากรอยแผลฉีก เขายกมือขึ้นช้าๆราวกับกำลังทักทายผู้มาใหม่ เศรษฐีนีหญิงนอนอยู่กับพื้น ดวงตาของเธอหันมองไปยังร่างเงาบนบันได น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ทั้งหวังทั้งสิ้นหวังทั้งกลัว เด็กชายพยายามขยับขา แต่กล้ามเนื้อยังหนักราวกับถูกโซ่ตรวนพันธนาการ เหงื่อไหลลงมาตามแผ่นหลังจนชุ่มเสื้อผ้าขาดขาด กลิ่นควันและกลิ่นเลือดผสมกันในอากาศ ทำให้ห้องทั้งห้องอึมครึมเหมือนกำลังถูกกลืนกิน ร่างเพรียวบนบันไดเริ่มก้าวลงทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบไม้ดังแผ่วแต่ชัดเจน ทุกก้าวก้องสะท้อนในอกของเด็กชาย ดวงตาของเขาไม่ละไปจากภาพตรงหน้า เมื่อร่างนั้นก้าวออกมาสู่แสงไฟ ใบหน้าถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เป็นหญิงสาวอายุน้อยใบหน้าขาวซีด เส้นผมดำยาวสยายลงมาตามไหล่ ในดวงตาสะท้อนแสงวูบวาบประหลาด ไม่ใช่สายตาของคนธรรมดา ชายชรายืนนิ่ง เงาดำสูงใหญ่ที่อยู่ข้างๆลดศีรษะลงต่ำ ราวกับยอมจำนนต่ออำนาจของหญิงสาวคนนั้น บรรยากาศเย็นยะเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว เด็กชายหายใจติดขัด เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงดูดสายตาให้จ้องไปยังหญิงสาว เหมือนถูกสะกดโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกความกลัวถูกแทนที่ด้วยความงงงันและตื่นตะลึง หญิงสาวหยุดตรงกลางบันได เธอหันสายตาคมกริบไปยังเศรษฐีนีหญิงที่นอนอยู่ แววตานั้นเต็มไปด้วยการประเมินและความหมายซ่อนเร้น จากนั้นจึงหันมองเด็กชายด้วยแววตาที่ต่างออกไป แววตาที่ทำให้ร่างกายของเขาร้อนเผา หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ในความหวาดหวั่นนั้นกลับมีประกายบางอย่างซ่อนอยู่ ประกายที่บอกว่าเธอคือกุญแจสำคัญของโชคชะตาเขา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังก้องจากชั้นล่าง บานประตูใหญ่เปิดผัวด้วยแรงมหาศาล ลมแรงพัดเข้ามาปะทะทุกคนในห้อง เปลวไฟจากคบเพลิงสั่นสะท้านราวกับจะดับลง เศรษฐีนีหญิงหลับตาแน่น เด็กชายยกมือขึ้นบังหน้า ขณะที่เงามืดและชายชราหันไปยังประตูใหญ่พร้อมกัน ภาพที่ปรากฏตรงบานประตูนั้น คือกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำหลายคน ในมือของพวกเขาถืออาวุธวาววับสะท้อนแสงไฟ ฝีเท้าหนักหน่วงก้าวเข้ามาพร้อมเสียงก้องสะท้อน เด็กชายตะลึงงัน เขารู้ทันทีว่าเรื่องราวตรงหน้านี้ไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่มันคือการเผชิญหน้าของพลังอำนาจที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจ และเขากลับถูกดึงเข้ามาอยู่ในใจกลางพายุนี้โดยไม่ทันตั้งตัว เสียงฝีเท้าของชายฉกรรจ์ในชุดดำดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงหินอ่อน ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงกลองศึกที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นเหล็กจากอาวุธผสมเข้ากับกลิ่นควันไฟจนบรรยากาศยิ่งอึดอัด ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบฉีกอกออกมา หญิงสาวเพรียวที่ยืนอยู่กลางบันไดยังคงนิ่ง แสงไฟกระทบเส้นผมดำคลับส่องประกายวาววับ เธอยกมือขึ้นช้าๆ เพียงท่าทางเล็กน้อยกลับทำให้บรรยากาศทั้งห้องเปลี่ยนทันที ชายชราในชุดสูททำยิ้มมุมปาก เสียงหัวเราะต่ำแผ่วดังลอดออกมาราวกับคำสาป เขามองไปยังชายฉกรรจ์ที่พรวดพราดเข้ามา แล้วหันกลับมามองเด็กชายด้วยสายตาที่บิดเบี้ยว เหมือนกำลังบอกว่าเด็กน้อยกำลังจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เศรษฐีนีหญิงนอนหอบหายใจอยู่กับพื้น เสียงสะอื้นของเธอผสมกับเสียงโลหะกระทบพื้นจากอาวุธ น้ำตาของเธอเปียกชุ่มแก้มแต่แววตายังจับจ้องไปที่เด็กชาย เหมือนต้องการย้ำว่าเขาเท่านั้นที่ยังมีทางเลือก เด็กชายยืนตัวแข็ง เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนทั้งคฤหาสน์กำลังเตือนว่าจะเกิดบางสิ่งใหญ่โต ความกลัวกัดกินหัวใจแต่ความมุ่งมั่นบางอย่างเริ่มลุกโชนในอก ทันใดนั้นชายฉกรรจ์คนหนึ่งตะโกนออกมา เสียงดังก้องจนกระจกหน้าต่างสั่นสะเทือน ร่างสูงใหญ่พุ่งเข้าหาเศรษฐีนีที่ยังนอนอยู่ ดวงตาของเด็กชายเบิกโพลงเขาก้าวออกไปโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้าของเขากระแทกลงบนพื้นหินอย่างแรง เสียงนั้นชัดเจนจนทุกสายตาหันมามอง แม้ร่างกายสั่นเทาแต่ดวงตาเปล่งประกายไม่ยอมถอย เขายกมือเล็กๆขึ้นขวางตรงหน้าเศรษฐีนี ชายชราหัวเราะเบาๆ หญิงสาวบนบันไดมองเขาด้วยสายตาประหลาด ชายฉกรรจ์หยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาที ความเงียบปกคลุมชั่วขณะเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น แรงลมมหาศาลพุ่งออกมาจากร่างเด็กชาย วัตถุรอบข้างสั่นสะเทือน เปลวไฟสั่นสะท้านราวกับจะดับ เสียงกระจกแตกร้าวดังขึ้นจากหน้าต่างด้านข้าง เด็กชายยืนนิ่งด้วยความตกใจ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มือของเขายังคงยกขึ้นแต่รอบตัวกลับเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจอธิบาย ชายชราก้าวถอยหลังเพียงเล็กน้อย ใบหน้าที่เคยยิ้มกลับแข็งค้าง เงาดำสูงใหญ่ที่อยู่เคียงข้างเหมือนถูกบีบอัดด้วยแรงที่มองไม่เห็น ส่วนหญิงสาวบนบันได ริมฝีปากของเธอโค้งขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เศรษฐีนีหญิงเบิกตากว้างน้ำตาหยุดไหลทันที เธอกระซิบเสียงสั่นแทบไม่เป็นคำพูด นี่คือโชคชะตา เด็กชายตัวสั่นใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ เขามองมือของตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตา ความรู้สึกหนาวเย็นและร้อนแรงประหลาดไหลลวนในเส้นเลือด เหมือนมีบางสิ่งที่หลับไหลมานานตื่นขึ้นในร่างของเขา ชายฉกรรจ์ในชุดดำเริ่มขยับอีกครั้ง แต่คราวนี้ก้าวเดินอย่างระมัดระวัง สายตาทุกคู่จ้องมาที่เด็กชาย ไม่ใช่ด้วยการดูถูกอีกต่อไป แต่ด้วยความหวาดหวั่นที่ยากจะซ่อน ในโถงกว้างแห่งนั้น เสียงลมหายใจทุกคนดังชัดเจน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และชัดเจนเหลือเกินว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และเด็กชายผู้ยากไร้ ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับอีกแล้ว โถงหินอ่อนยังคงเงียบงัน แสงไฟจากคบเพลิงบนผนังไหวระริก เงามืดโยกคลอนตามแรงลมที่ยังคงพัดวน เด็กชายยืนตัวสั่นแต่ในแววตาเริ่มมีประกายของสิ่งใหม่ ไม่ใช่เพียงความกลัวแต่เป็นไฟแห่งการตื่นรู้ ชายชราในชุดสูทดำก้าวช้าๆมาด้านหน้า เสียงรองเท้าหนังขัดกับพื้นหินดังก้อง ริมฝีปากแสแย่ยิ้มบิดเบี้ยว แววตาโบลึกจับจ้องเด็กชายราวกับนักล่าที่เจอเหยื่อหายาก เจ้าหนูนี่ไม่ใช่เด็กธรรมดา เสียงของเขาต่ำลึกและสะท้อนก้อง ทุกคำพูดเหมือนสายลมเย็นที่กรีดแทงหัวใจ เศรษฐีนีหญิงเบิกตากว้างพลันสะอื้นเบาๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและความหวังประหลาด หญิงสาวบนบันไดยิ้มบางๆ เธอยังคงก้าวลงมาอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงระฆังในใจเด็กชาย สายตาคมดุจใบมีดจ้องตรงเข้ามาที่เขา จนรู้สึกเหมือนร่างกายถูกอ่านออกหมดทุกส่วน เด็กชายหายใจแรง กล้ามเนื้อในอกบีบรัดแน่น เขาพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เสียงในหัวกลับก้องวุ่นวาย เหมือนมีใครหลายคนพูดพร้อมกันโดยไม่มีถ้อยคำที่เข้าใจ เงาดำร่างสูงใหญ่ที่เคยยืนสงบนิ่ง เริ่มก้าวออกมาอีกครั้ง พื้นหินสั่นสะเทือนเล็กน้อยทุกครั้งที่มันเหยียบ ดวงตาสีแดงวาบขึ้นใต้ผ้าคลุม เด็กชายถอยหลังโดยสัญชาตญาณ แผ่นหลังชนเข้ากับเสาหินเย็นเฉียบ เศรษฐีนีหญิงพยายามยันกายขึ้น เสียงแหบพร่าดังออกมาจากริมฝีปาก อย่าให้พวกมันเอาเขาไป เธอยื่นมือไปทางเด็กชาย ดวงตาสั่นระริกเหมือนจะร้องขอให้เขาเชื่อใจ ชายฉกรรจ์ในชุดดำที่ยืนล้อมอยู่เริ่มขยับ เสียงอาวุธเสียดสีกันดังก้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นสนิมเหล็กและควันไฟ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความกดดันที่ถาโถม หญิงสาวบนบันไดหยุดนิ่ง เธอกวาดตามองทุกคนอย่างผู้ควบคุม แล้วจึงพูดเสียงเรียบแต่ก้องสะท้อนในโถงกว้าง เด็กคนนี้คือกุญแจ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ชายชราหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนยาวนานราวกับมาจากใต้ดิน เงาดำสูงใหญ่ยืนนิ่ง ชายฉกรรจ์ในชุดดำหันไปมองกันเองด้วยความสับสน เด็กชายยืนนิ่ง คำว่ากุญแจก้องอยู่ในหัว เขาไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่า ชีวิตเขากำลังถูกผูกเข้ากับชะตาที่ใหญ่เกินควบคุม เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นนอกคฤหาสน์ แสงสว่างแลบเข้ามาทางหน้าต่างกระจกสูง ภาพเงาทุกคนซ้อนทับกันบนพื้นหิน ราวกับเหล่าปีศาจกำลังรวมตัวกันในพิธีลึกลับ เด็กชายหายใจแรง มือยังคงยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว พลังประหลาดไหลลวนในเส้นเลือด ร่างกายทั้งร้อนและหนาวสลับกัน ทุกเส้นประสาทตึงเครียดเหมือนกำลังจะขาดสะบั้น หญิงสาวก้าวลงบันไดมาถึงพื้นโถง เธอยืนตรงข้ามเด็กชาย เพียงระยะห่างไม่กี่ก้าว สายตาของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ทั้งดึงดูดและน่าหวาดกลัว เธอเอื้อมมือออกไป ฝ่ามือขาวซีดเคลื่อนเข้ามาใกล้ ดวงตาคมสะท้อนประกายไฟไหว ริมฝีปากขยับช้าๆ เสียงที่เกื้อนออกมาเหมือนคำสาปหรือคำปลุก ตั้งแต่ค่ำคืนนี้โชคชะตาของเจ้าจะไม่เป็นของเจ้าอีกต่อไป เสียงนั้นดังสะท้อนในหัวเด็กชาย โลกทั้งใบหมุนคว้าง ภาพตรงหน้าสั่นคลอนราวกับความจริงกำลังแตกสลาย และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงชีวิตของเด็กยากจน กำลังจะถูกพลิกผันเข้าสู่เงามืดที่ไร้ทางกลับ โถงหินอ่อนที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและความมืดมิด ค่อยๆสงบลงเมื่อเปลวไฟในคบเพลิงกลับมาเสถียรอีกครั้ง เงาดำที่เคยคุกคามถอยหายไปทีละน้อย ชายชราในชุดสูททำยืนมองเด็กชายด้วยสายตาลึกล้ำ ก่อนจะหัวเราะเบาๆและหายไปในเงามืด หญิงสาวลึกลับลดมือลง สายตาของเธอจ้องเด็กชายราวกับกำลังจารึกบางสิ่งในวิญญาณ แต่ครั้งนี้ไม่มีคำพูดใด มีเพียงรอยยิ้มบางที่ซ่อนความหมายเอาไว้ จากนั้นเธอก็หันหลังและก้าวเข้าสู่ความมืดเช่นกัน เศรษฐีนีหญิงทรุดลงกับพื้น เธอหอบหายใจและพยายามยันกายขึ้น น้ำตาเอ่อคลอแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ สายตาหันไปยังเด็กชายด้วยความขอบคุณอย่างลึกซึ้ง เสียงสั่นพร่าของเธอเอื้อนออกมา เจ้าคือผู้ที่ช่วยชีวิตฉันและบางทียังอาจช่วยโลกใบนี้ได้ เด็กชายยืนตัวสั่น หัวใจยังคงเต้นแรงจากสิ่งที่เกิดขึ้น เขามองฝ่ามือเล็กๆของตัวเองที่ยังอุ่นร้อน ความจริงที่เขาไม่เข้าใจยังคงวงเวียนอยู่ในหัว แต่ในความสับสนกลับมีประกายแห่งความหวังผุดขึ้น เขาหันกลับไปมองเศรษฐีนีหญิง แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขา ไม่ใช่เพียงเด็กยากจนที่ไร้หนทางอีกต่อไป แต่เป็นเด็กชายที่ได้ค้นพบว่า ชีวิตของเขามีคุณค่ามีความหมายและมีพลังที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง เสียงนกร้องดังแว่วจากภายนอกคฤหาสน์บอกว่าแสงแรกของเช้าวันใหม่กำลังมาเยือน และในยามนั้นเด็กชายได้ตัดสินใจในใจตนเอง เขาจะไม่หนีอีกต่อไป แต่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อเผชิญหน้ากับโชคชะตาที่รออยู่ เรื่องราวของเด็กชายผู้ยากจนที่เคยหิวโหย กลับกลายเป็นตำนานการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวที่บอกให้ทุกคนรู้ว่า แม้ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุด ก็สามารถลุกขึ้นและเปลี่ยนแปลงโลกได้ หากหัวใจยังคงเปี่ยมด้วยความกล้าและศรัทธา ลองจินตนาการถึงเด็กชายยากจนที่ไม่มีใครสนใจแต่เพียงค่ำคืนเดียวชีวิตของเขากลับพลิกผันเมื่อเสียงกรีดร้องปริศนาพาเขาเข้าสู่คฤหาสน์หรูที่เต็มไปด้วยความลับดำมืดท่ามกลางเงามืดแรงลึกลับและสายตาที่จับจ้องจากผู้คนซ่อนเร้นเด็กชายกลับค้นพบพลังบางอย่างที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลี้ลับนี้จะพาไปสู่จุดหักเทียไม่มีใครคาดคิดคุณพร้อมหรือยังที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางที่ความจริงและความลับกำลังปะทะกัน